ผู้ว่าจังหวัดเลยได้ใจคนไทย นอนวัดกางมุ้ง เฝ้าระดับน้ำ อยู่เคียงข้างชาวบ้านยามมีภัย มีรายงานว่าจากสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเลย โดยนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ลงพื้นที่ปักหลักเพื่อบังคับบัญชาและสั่งการช่วยเหลือประชาชน อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมด้วยตัวเอง กินและนอนณกองอำนวยการวัดบ้านสูบ โดยโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพผู้ว่าจังหวัดเลย นอนกางมุ้งเฝ้าระดับน้ำดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ภาพดังกล่าว ต่างมีคนแชร์และกล่าวชื่นชมในการทำหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดที่ดูแลประชาชนและไม่ทอดทิ้ง ยามเกิดภัยร้ายแรง พร้อมยกให้เป็นแบบอย่างผู้นำที่ดี